ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆงวดที่ผ่านมาเท่ากับว่าตายแต้มนั้นเพื่อนนะเลขล่างเรา ผมหาเลขได้ฝั่งละ สองตัว หลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักด้วยนั้นเพื่อนนะ ตายแต้มงวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ตายอย่างสนิทเลยนั้นเพื่อนนะแต่แต้มแต่เลขเด่นของเราเข้านั้นเพื่อนนะ ตายยังเฉียดงวดที่ผ่านมา เลขล่างเราหาได้ ตรงหลักนั้นเพื่อนหาได้ตรงหลักงวดที่ผ่านมา ผมหาเลขเด่นได้ตรงหลัก เสร็จแล้ว ดันไป ดันไปจับผิดนั่นเพื่อนนะไปจับเอาแต้มแต้มแต้มดับ ไอ้แต้มแต้มหลุดนั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา อ่ะโชว์ให้เห็นเลยเพื่อนเนี่ย หลักสิบหลักหน่วย แล้วก็ผมย้ายลงมาเรามาจับตามแต้ม ผมผมฟันเอาเฉพาะตรงนี้นั่นเพื่อนนะ เข้าแต้มเด่นว่างั้น เอาแปดมาใส่นี่ก็ตรงหลักนั่นเพื่อนนะแต่ผมไม่เอาเช้างวดที่ผ่านมาผมมากลับเอาตัวนี้เป็นตัวตัวนี่ไป แล้วก็งวดที่ผ่านมาผมจับ ถูกต้องนั้นเพื่อนนะ มาแต้มแต้มล่างผมมาชนได้แต้มศูนย์ เข้าเป็นบางสูตรนั้นเพื่อนนะผมไปดูมันเข้าสองสูตร สูตรหนึ่งผิด สูตรยาวๆผิดสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะ สูตรยาวๆผิดสูตรหนึ่งอ่ะตามต่อนั้นเพื่อนนะ ตามต่อ งวดที่ผ่านมา ถ้ากับ สองตัวบนเอ้ยสามตัวบนก็ได้เก้าตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ ดันเก้าผมไปไปไว้หลักร้อยอีกต่างหาก เก้าผมไปไว้หลักร้อยอีกต่างหากนั้นเพื่อนนะ เข้าเก้าตัวเดียวเลขบน เลขล่างนี่ถือว่าผมหาได้สุดๆแล้วนั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา ผมหาได้สุดๆงวดที่ผ่านมาหลักสิบหลักหน่วยตรงหลักด้วยเพื่อนแต่ไม่เอานี่ แล้วสลับลงมาอย่างนี้ก็นี่แหละผมว่าแต้มมันไม่มีมีแต้มแค่ สองแต้ม แต้มมันมีแค่นี้มีแต้มห้า <coughs> เข้าสามเข้าสามสูตรในงวดที่ผ่านมาเข้าสามสูตร เข้าสามสูตรสูตรนี้สูตรแข็งแข็งนี้ไม่เข้านะเพื่อนนะ อ่าไม่เข้าแต่ตัวตัวนี้เข้าแต่ตัวนี้เข้านะเพื่อนนะแต่เราเอาตัวเด่นมาเราเอาตัวชนมานี่สองสูตร อ่ะ ตามนั้นเพื่อนนะอันงวดนี้ตามแต้มก่อนนั้นเพื่อนนะ ตามแต้มก่อนงวดนี้ คลิปนี้ไม่ใช่งวดนี้คลิปนี้ตามแต้มก่อนนั้นเพื่อนนะ แต้มหลอกกัน อ่ะเมื่อแต้มมันมาตายสูตรหนึ่ง <coughs> อ่ะก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่ะเอาขึ้นมาดูสูตรเดียวก่อนนั้นเพื่อนนะดูสูตรที่เข้าก่อนนั้นเพื่อนนะ แต้มล่าง ดูสูตรที่เข้าก่อนนั้นเพื่อนนะ สูตรนี้เข้ามา ตั้งแต่สามสามหนึ่งนั้นเพื่อนนะตั้งแต่สามหนึ่ง สูตรนี้เข้ามาตั้งแต่สามหนึ่งนี่งวดแรกคืองวดที่หนึ่ง เข้ามานี่ยังไม่ผิด ยังไม่ผิดนั้นเพื่อนนะ เข้ามายาว อ่ะ ผมจะเลื่อนลงไปเลยจนกว่าว่า ผมยังไม่วง ไปถึงตรงที่ว่ายังไม่วงนั้นเพื่อนนะ อืม ไปถึงที่ยังไม่วง เราไปวงตรงนั้นเลย นี่ เข้ามายาวนั้นเพื่อนนะ เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมาดัน ไปเอาชนกันซะ งวดนี้ <coughs> เข้าแต้มห้า งวดถัดมาเข้าแต้มเก้า โอ้มันแห้งแล้วเพื่อน งวดนี้เข้าแต้มสาม งวดนี้เข้าแต้มหก งวดที่ผ่านมาเข้าแต้มห้า งวดที่ผ่านมาเข้าแต้มห้า อ่า อันนี้เข้านั้นเพื่อนนะแต้มนี้เข้ามางวดนี้ผมจดผมลอกไปแล้ว นะเราใบลอกหาไม่เจออีก คนไปคนมา คนมาคนไป <coughs> งวด ที่แล้วถ้าเราเอาสูตรนี้ชนนั้นเพื่อนนะ ชนกับสูตรที่ยาวๆที่มันเข้า อ่าเดี๋ยวค่อยดูนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยดู ว่าผมจะชนให้ดู แล้วไปดูสูตรยาวๆอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะ ไปดูสูตรยาวๆอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู หาก่อนนั้นเพื่อน อันนี้เก็บไว้ก่อน แต้มล่างแต้มล่าง ไหนล่ะ อ่ะ ดูนี่เลยเพื่อนนะดูงวดสุดท้ายนี่เลย ดูงวดสุดท้ายนี่เลยแต้มล่าง อ่ะขยายลงไปดู เดินมายาวๆ ตำแหน่งผมให้ทางน้องจอกไปแล้วนั้นเพื่อนนะ จะมาขอว่ามันเข้าจริงไหมผมให้ตำแหน่งไปผมไม่ได้โกหกนั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาหลุดนั้นเพื่อนนะ แปด เจ็ด แต้มหลุดแต่ที่นี่เราหาเลขเด่นได้แล้ว ฝั่งหลักสิบหลักหน่วยตรงหลักแล้วนั้นเพื่อนนะดันไม่เอา งวดที่ผ่านมาโอ้ย อยาก ตีตัวเองเหลือเกินนั้นเพื่อน เอา ที่วงไปไหนล่ะ นี่วง แต้มหกเข้านั่นเพื่อนนะงวดก่อนนู้น เอานี้วงแต้มห้าฝั่งนี้ไม่เข้านั้นเพื่อนนะต้องเติมตรงนี้ เติมตรงนี้นั่นเพื่อนนะ ฝั่งนี้เข้า อ่าแต้มห้า อ่าถ่ายให้หมดนั่นเพื่อนนะ มา ยกไปยกมาเขียนตัวชนไว้หายไปอีกแล้วเมื่อกี้หาเจออีกแล้ว ไว้ไหน นี่เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วหาไม่เจอหามาดูตัวโซนนั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมเอาถ้าเอาสองสูตรที่มันเข้านั้นเพื่อนนะ สองสูตรฝั่งขวามือที่มันเข้าเมื่อกี้นี่ อืมเพื่อนเนี่ย ถ้าเอาสูตรนี้นะเพื่อนนะ เอาสูตรนี้กับสูตรที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี่ สูตรเดียวนั่น จับชนกัน เราก็ไม่รู้นั่นเพื่อนนะ นี่สองสูตรนี้ผมเขียนไว้นี่ อ่ามันจะชนกันอยู่แค่ ปากกาดำปากกาแดง ที่ผมเขียนไว้ชน สองสูตรนี้ชนกันเลขสอง เลขสองสองสูตร เลขสาม เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด ต่อไปก็เลขเก้าเลย อืมสองสูตรที่เข้านั่นเพื่อนนะ เข้าตรงนี้ อ้าวเราไม่รู้อะไรสูตรชนยิ่งผิดนั่นเพื่อนนะ มางวดใหม่ งวดใหม่สองสูตรนี้นี่สูตรที่ผิดนั่นเพื่อนนะสูตรที่ผิดที่ผมมาเติม เติมใหม่ถ้าผมเติม เติมใหม่งวดนี้จะเป็นเลขสาม ถ้าเอาสองสูตรนี้เพื่อนเพื่อนเลยสูตรที่ไม่ผิดนี่ สูตรนี้กับสูตรนี้สูตรนี้ยาวสูตรนี้ ที่ถ่ายถ่ายก่อน ถ้าส่วนตรงนี้จะได้สูตรนั่นเพื่อนนะ หาไม่เจออันนี้ทับ หมวดนี้ถ้าชน วงตัวชนก่อนนั้นเพื่อนนะมีศูนย์ สองสูตรที่เข้านั้นเพื่อนนะ มีหนึ่ง มีสอง มีสี่ มีห้า มีหก มีเจ็ด แปดไม่ชนเก้าไม่ชน แปดไม่ชนเก้าไม่ชน ตัวชนจะเป็นศูนย์นั่นเพื่อนนะ แต้ม หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ อันนี้คือแต้มนั้นเพื่อนนะ แต้มที่ไม่ไม่ผิด แล้วถ้าเกิดว่าสูตรนี้เขากลับมาเดินต่อ เพื่อนชอบสูตรที่ผิดสูตรยาวๆสูตรที่ผิดอ่ะ สูตรฝั่งขวามือเมื่อกี้นี่ ถ้าถ้ามั่นใจว่าสูตรนี้จะเดินต่ออีกนั้นเพื่อนนะ ก็จะมีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง สามไม่มี มีสี่ มีห้า มีหกมีเจ็ดเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ ก็จะชนอยู่เท่านี้ถ้าสามสูตร แต่สูตรนี้ผิดหนึ่งงวดที่ผ่านมาเป็นปีไม่เคยผิดมาผิดหนึ่งงวดผิดแล้วบอกว่าผิดนั่นเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าเดินยาวเท่านู้นเดินยาวเท่านี้ไม่เคยผิดอะไร ของผมนี่คือผิดนั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาสูตรนี้เดินผิดไม่มีเลขห้านั้นเพื่อนนะผมมาเติมปากกาสีแดงนี่ งวดนี้ถ้าจับโซนกันก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง มีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดเท่าเดิม ชนกันเหลือเท่าเดิมนั้นเพื่อนนะ ช่องเราหาหาแต้มได้เยอะนั้นเพื่อนนะ ได้ทั้งหมด เจ็ดตัวงวดนี้ แต้มเจ็ดตัว ผิดกับไม่ผิดได้เท่าเดิม สูตรนี้ไม่มีค่าเลย ได้ตัวเลขตัวเดียวกันทั้งหมด อ่ะ อันนี้สูตรไม่ผิดไม่ต้องเอาหลายสูตรนั้นเพื่อนนะเอาสองสูตรเท่ากับสามสูตรสามสูตรเท่ากับสองสูตร เพื่อนสอบแต้มไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะ สอบแต้มไหนเอาไป ก่อนจะถ่ายทำนี่ทางทุ่งสง คุยกันวันนี้ก็หลายรอบคุยกันวันนี้หลายรอบแกไม่ได้ทำงานวันนี้ แกก็เลยนี่มา มาขอ หลักสิบไปนั้นเพื่อนนะขอหลักสิบผมก็บอกหลักสิบไปแล้ว เท่ากับว่างวดนี้ แต้ม ผมขอตัดไป เพื่อนชอบเอาไปนะ เหลือเท่านี้เพื่อน ทีนี้ผมก็จะย้ายลงมา ศูนย์หนึ่ง สี่ หก เจ็ด จะเหลือแต้มอยู่เท่านี้นั้นเพื่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลืออยู่ห้าแต้ม แต้ม สอง ตัวล่าง อ่ะ เห็นจะจะนั่นเพื่อนนะถ่ายให้เห็นนี่ แต้มสองตัวล่างวันที่ วันที่หนึ่งนั้นเพื่อนนะวันที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเดือนหกเพื่อน เดือนหก หกแปด อ่ะแต้มสองตัวล่างนั้นเพื่อนนะสูตรที่ไม่เคยผิด สองสูตรเท่ากับสามสูตรสามสูตรเท่ากับสองสูตร ได้เลขตัวเดียวกันตัดออกมาแล้วเหลือห้าแต้ม หนึ่งสองสามสี่ห้ามองในกล้องแล้วก็มามองข้างล่างมัน ใกล้ตากับใกล้ตาเพื่อน อ่ะเหลืออยู่ห้าแต้มจับให้ได้ตามนี้นั่นเพื่อนนะ ผมมั่นใจว่าแต้มงวดนี้เข้า เพราะว่า หลักสิบผมบอกทุ่งสงไปแล้วผมเอาเอาเลขเด่นมาตัดเสร็จแล้วผมเหลือหลักสิบตัวเดียวงวดนี้ งวดนี้ผมเหลือหลักสิบตัวเดียวถ้าสูตรเลขเด่นเข้านั้นเพื่อนนะถ้าสูตรเลขเด่นเข้าหลักสิบผมจะเหลือตัวเดียวหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่าง มาจับตามแต้ม ถ้าจับตัวเดียว งวดหน้านี่จะได้ถ้าตามแต้มแต้มเข้านั้นเพื่อนนะจะเหลือสองชุด จะเหลือ เลขล่างอยู่สองชุดนั้นเพื่อนนะ อ่าถ้าเลขเด่นเราไม่ผิดเลขเด่นหลายๆสูตรมามามาจับเสร็จแล้วจะ เจอหลักสิบตัวเดียวงวดนี้งวดนี้ผ่านมาไปเจอ เลขเด่นไปเจอ หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะไปจับไปโดนหลักหน่วยเลขเด่นไปไปโดนหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาได้หลักหน่วยสองตัว งวดนี้ ผมมั่นใจว่าหลักหน่วยน่าจะประมาณตัวหรือสองตัวอ่ะ แต้มล่าง แต้มล่างได้แค่นี้เพื่อนวันที่อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ